แล้วกินก๋วยเตี๋ยวนี้เสร็จแล้วตอนเย็นเดี๋ยวแม่ขอซื้อกะเพรา นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมก็กลับมาพบอีกแล้วนะครับ กับรายการตะลอนตะลอนเลาะนะครับ วันนี้เรามาเลาะถึงที่ครับผมที่กินครับผม ที่ร้านพี่แพรวาพัชรีนะครับ
หรอ เดี๋ยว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 
แม่ อ่าฮะ
ร้านอะไรนะ
ร้าน ร้านน้ำกินพี่แพรวาพัชรีครับ
ไม่ใช่
ซื้ออย่างว่าลูกต้องถามเจ้าของร้านกันตัวครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ร้านแพรวาพัชรี
ร้านยังไงฮะ
คุณแม่ผมชื่ออะไร
เอ๊ะ
แม่เขาอยากรู้
ร้านละ
เอาเหรอ
เอา
อย่านะแม่อยู่ร้านเลยจ้า
อะไรนะ
อะไรใหญ่ๆนี่แหละ
ร้านอะไรร้านอะไรร้านเนี้ยชื่ออะไรชื่ออะไร
อะไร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 
ร้านครัวเจเล็กค่
นี
มาเจ
่
ะ
วันนี้เราอยู่กับแพรวาพัชรีนะ
ใช
อ่
คะ
่ ตรงนี้ก็อยู่ที่ร้านคุณแม่นะคะ
า
ชื่อร้านครัวเจเล็ก ตอนนี้อยู่ตรงที่ศรีประจัน
อ๋ออ๋อเป็นร้าน
ศรี
อ๋อ
เขาเรียกว่าข้างธนาคารธกส
ประจัน
นี่นี่น้องว่าผิดมาเพราะเป็นร้านพี่แพรบ้านมาเป็นร้านคุณแม่
ใหม่ จ้า ร้านคุณแม่
อ่าแม่
I'm sorry ฮะ I'm sorry <laughs> ฮะ
ทำไมคะ จริงๆแล้วดิฉันไม่กล้าแซวเพราะหน่อยว่า
เป็นยังไง
ทำไม
แม่ยืนอยู่โน่น
เดี๋ยวฝากเดี๋ยวฝาก
อยู่
สวัสดี
เวียง
เออ
ครับคุณแม่ครับ
มา
แม้จะจะล้อชื่อแม่ก็ไม่ได้ไง
ไม่เป็นไรแม่จับอีโต้อยู่
ครับผม
ค่ะนั่งกิน
นี่จากที่พวกเรา ไปไหนมากันบ้าง
ไปวัดค่ะ
โอ้ยเทปสองเทปที่แล้วใช่ไหมคะ
แล้ว
อ๋อ
ใช่แล้วหลังออกมาจากวัดดิฉันก็กลับมาสู่สภาพเดิมเพราะว่าในวัดมันร้อนเราต้องไปแบบปกติ
ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวนะ
สภาพ
เพราะจะไปสภาพนี้แบบในวัดไม่ได้ เขาจะแบบ
พากระเจิง
วนวนสามรอบแล้วขึ้นประตูเมนไปเลยนะคะเผาไปเลย
ฮะ
ผาสวดเลยผาสวดแน่ๆ
จริงเหรอ
ไม่หมามันไล่เห่าตั้งแต่ทางเข้าแล้วไงเราก็เลยกลับไปเปลี่ยนเป็นผู้ชาย
ใช่ไหม
นี่
รู้ไหมว่าหมาเห่ายังไง
แพรวาดิฉันจะบอก วันนี้ดิฉันรู้สึกดีใจว่าไปไหนทุกเทปของรายการตลอนตลอนเราะเนี่ย
ค่ะ
ดิฉันก็จะมีเทเทเรซ่านะคะ
ค่ะแต่ก็
ดาว TikTok ผู้มีคนตามเกือบล้านคนน่ะ
ไม่ไม่ไม่ ให้ให้ให้ซาเสร็จ
เออแต่นี่แต่
แนะนำ
อะไร
ทำไมรู้ป่ะ อยากเห็นสภาพไหม
ทำไมอ่ะ
ก็คือสภาพเนี้ย
ใช่
อ๋อสภาพนี้
นี่คือตัวจริง
ตัวตนที่แท้จริง
ถูกต้อง
แม่รู้ว่างานนี้แล้ว
ไหนๆก็มาแล้วขอ บอกอะไรออกทางรายการหน่อยเพราะว่ากว่าจะมาบ้านพี่แพรวาได้ก็แสนทรมานนะฮะ
อะไร
ทำไมอ่ะ
จะหลับก็ไม่ได้หลับจะกินก็ไม่ได้กินนะฮะ
เพราะอะไร
ถ่ายรายการก็ไม่ได้กินค่ะ
เพราะ
เพราะอะไรก็อย่างก่อนจะมานี่คือ นัดตีห้าแต่โทรปลุกตีสาม
เออ ใครปลุกมึง
คุณนายแหละค่ะไม่ใช่ใครเลยโทรปลุกดิฉันตีสามให้ดิฉันออกจากบ้านออกมาเลยนะตีห้าออกมาหกโมงถึงกูนะให้ฉันออกตีสี่
อ้าวเหรอกูเหรอ
อืม
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยค่ะ
แล้ว
อย่าว่าแต่เผาพี่เลย
แล้วใครขับใครขับมา
เขาโทรตามผมทุกวัน
ขับเองใช่ไหมนี่นั่ง่นั่งเป็นเพื่อน
ใช ใช
นั่นเพื่อน่
แล้วคุยเป็นเพื่อนไหม
โอ้
หลับ
<laughs> เหรอ
คุยคุย
อ๋อเหรอ
คุย
ไม่ต้องอ่ะขี้หูไหลทางทางเลยไม่รู้พูดหาเลยหลัง
เดี๋ยวนะพี่ครู
<laughs>
โอ้ยอีเวน
โอ้
เอาจริงๆพูดตลอดทางเลย
เหรอ
นะ
จะว่าขายก็ขาย
ก็ไม่เป็นไรก็เหมือนมีนกแก้วนกขุนทองมานั่งข้างๆไงจะได้ไม่หลับ
บ่นบ่นให้ฟังทุกวันเลยตลอดทาง
บ่น
นี่เธอรู้ไหมว่า
บางเรื่องก็ไม่เข้าเรื่องเขาพูด
เธออยากรู้ป่ะว่าตอนที่ฉันไป
<laughs>
อะอะ
ไปทัวร์คอนเสิร์ตกับแพรวาพัชรีฉันไปกันสองคนนะคุณวาย
ตัดตัด
ค่ะ
ฉันไปกันสองคน
ครับผม ครับ
ไม่มีผู้ชายนี่คือเรื่องจริงถูกไหมแพรวาพัช
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเจ้าของรายการข้าวผมอย่างเดียวจริง
รี
พูดไม่ทันนะคะ
พูด
ไม่
คนพูดไม่ทันนกแก้ว
ไม่ทันพูดไม่ทัน
ไม่มีไปไหนไม่เคยมีผู้ชายอ่ะไม่มีค่ะ
โอ้ยยังกันอยู่
ฮะ
ไปไหนบอกไม่มีไม่เหรอ
ไม่มี
อ้าวเดี๋ยวนะไม่มีไม่มีทำไมมืออยู่อย่างงี้เลยวะ
โหเต็มเต็มรถเลยค่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเอาจริงๆเรื่องจริง
เหรอ
ความที่เราเนี่ยไปด้วยกันสนิทกัน
อู้ยไม่เชื่อ
อ่ะฮะ
เราก็จะนอนอยู่ด้วยกัน
ไม่ค่ะ
แต่แต่ทำไมตาโลกโลกแล้วคุณ
อะไรมึง
ตาโลกโลกตาโลกโลก <laughs> ตาโลกโลกมากอ่ะ
ใน
โอ้ฉันไม่มีพิรุธ
ในฐานใน ค่ะ
มันไม่มีพิรุธเลยโลกโลกมากตาโลกโลกมาก
นี่คือเรื่องจริง ไม่เคยไม่เคยจริงๆนะจริงๆอันอันอันนี้ต้องบอก
ในฐานะที่อยู่กับพี่หวานมานาน
เหรอ
พี่แพรวอยู่กับพี่หวานมานานเผาให้สักเรื่องเอาที่ฮาฮาค่ะ
อะไรอะเรื่องอะไร อะไรอะเดี๋ยวร้องไห้อีกอะไรฉันเสียวละ
นางนางจะเป็นโรคแบบดราม่ารุนแรง
ดราม่า
เช่น
ดราม่ารุนแรง
ทำไม
เรื่องอะไรดราม่ารุนแรง
เวลาเราเสียใจนะก็เสียใจสุดฤทธิ์สุดเดชสมัยก่อนที่ยังคบกันใหม่ๆน่าจะ สิบเอ็ดปีที่แล้วบ้าง
โอ้โหย้อนไปเกือบสิบปีเลยนะ
สิบเอ็ดปีที่แล้วใช่มีเรื่องเดียวที่แบบคาใจมากแล้วแบบนางเป็นคนที่รักใครรักจริงเพราะวันนั้นช่วงนั้นนางนางแบบ low low season
เฮิร์ต
Low season
low season นางนางโดนเซลไง
น้องเซลเซล
อ่าโดนเซล
โดนเทมา
สิบหกปีแห่งความหลัง
เออเนี่ยก็แบบ
ก็พูดมากอย่างเงี้ยเราโดนทิ้งเลยแหละ
<laughs>
ไม่อยากจะเมาเลยเรื่องของพี่เนี่ย
คำหน่อยไอ้คำหน่อยเร็วๆคำคำ
ทำไม
กูรู้สึกคันปากยิบยิบ
นิดหน่อยนิดหน่อยอันนิด
อ่ะ
อ๋อคันปาก
หน่อยอันนี้อันอันนิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่ไม่ไม่ค่อยอยากรู้อ่ะ
เรามาครับพี่เรามา
ไม่อยากดู
ไม่อยาก
มา
โทรหา
รู้
เจ๊เป็นไรเนี่ยมึงง่วงนอนปะเนี่ย <laughs> ตอนประมาณสี่ห้าทุ่มสี่ห้าทุ่มค่ะอีนี่ก็หลับไปแล้วนางก็โทรปลุก
ค่ะ
กูเสียใจ กูจะฆ่าตัวตาย
อะไร
ชอบชอบ
เออนางจะแบบเสียงก็สั่นกูเสียใจ เราก็เลยไม่รู้สึกเสีย ใจหรือ
เจ้า
ตลกมันดีไง
เจ้าของร้านปลาร้าจำไว้นะคะเราไปเล่าต่อให้ฟังอีกทีนึง
ไม่คือ
ได้ได้ได้
คือความจริงแล้วเนี่ยด้วยความที่ เคยอยู่อะไรแบบคู่ๆเนาะแล้วมันอยู่นานแล้วพอจังหวะที่
ทุกวันนี้อยู่เป็นขี้
เออใช่ค่ะทุกวันนี้อยู่ที่
แล้ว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 การที่พอเราแบบจังหวะ
อืม
จังหวะการที่ เฮ้ยต้องแยกกันต้องอะไรเงี้ยก็ทำใจไม่ได้โทรหาแพรวาพัชรี
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เป็นครูนะคะรู้ไหมว่าพัชรีเอ่อทำงานที่กรุงเทพไปต่อนครปฐมนครปฐมเสร็จ พัชรีตีเข้าอุตรดิตถ์ถึงตีห้าค่ะตาเบิกรถอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนกันค่ะ
ดิฉันจะบอกท่านผู้ชม
เพื่อมาดูแลนาง
ไปจริงๆอะไรคะ
อ่า
ขอบคุณที่เราเป็นผู้ฟังผู้ฟังที่ดีด้วยกัน
ใช่ครับ
ไม่เขาไม่รู้เขาไม่รู้ไงฮะเขาไม่ได้อยู่
เอาจริงๆจริงๆนี่คือเรื่อง
ไม่รู
เขาไม่ได้อยู่เห้มือนเราใช่ไหมคะ
อ่าเราเราไม่รู้เราไม่รู้อันนี้ตรงนี้
ตอน
ผู้ฟังที่
เราไม่รู้
อย่าง
ดี
ถ้าอยู่เหมือนเรา
แล้ว
อ่าเรามาเรามา
จะรู้นะคะ
แล้ว
ไปก็ไม่ได้กินค่ะอย่างงานด็อกเตอร์ยุ้ยนะคะ
อ่า
ดิฉันไปด้วย
ทำไม
เดี๋ยวไม้ถึงกินอะไรอ่ะ
อะไรนะคะ
กินอะไร
อ๋อ ไม่ใช่ อย่างงานดรยุ้ยงานดรยุ้ยเราก็ไปด้วย
เออ
เขาก็บอกว่าไปแป๊บเดียวนะไม่ต้องกินไวน์อะค่ะเป็นหมื่นไม่ได้กินค่ะ
เสียดาย
รอแป๊บนึง ชั่วโมงเดียวกูจะกลับเดี๋ยวมึงขับรถไม่ได้
เออ
พอเออเราก็หยุดอ่าไม่กินก็ไม่กิน
อดกินนี่
ผ่านไปเที่ยงคืนอะไรวะแป๊บนึงตั้งแต่สองทุ่มแล้วเนี่ย เที่ยงคืนไปแล้วก็ไปต่ออ่ะขับรถมาให้ไปต่ออยากกินอยากกินกินไม่ได้ จิบไม่ได้ค่ะ
เอาขับรถน่ะ
ใช่ค่ะขับรถขับรถผลสุดท้ายไม่ได้ขับค่ะไม่มีใครได้กินเลย
อดหมดเลย
อดค่ะอดกินคนเดียวอ่ะ
พูดถึงถ้าเรื่องการเมาเนี่ย
ครับ
เจ๊น้ำหวานเนี่ยน่าจะ
ยกให้พี่ไวาใช่
เยอะสุด
จะเยอะสุด
ไหม
ใช่
เธอฉันมีเรื่องขำกว่านั้นอีกเมื่อล่าสุดนี้เอง
อะไร เรื่อง
จะไปตลาดนัดเลียบด่วนกัน
เออ
อืม
นางก็แต่งตัวซะสวยเลย แล้วก็แบบว่า เอ้ยเดี๋ยวรีบแบบเซ็กซี่บ้างเออจะไปนางต้องสวยนู่นนี่นั่นนางก็ ดัดขนตาอะไรเสร็จนางก็ปัดขนตาปัดขนตาแล้วช่วงที่นางกำลังสระผมไงนางจะไดผม
ค่ะ
นางก็ก้มไดค่ะขนตาก็เพิ่งปัดไปใหม่กำลังแบบเหนียวเหนียวใช่ไหม
เดี๋ยวเหนียวเหนียวหน่อย
เออยังไม่แห้งนางก็ไดไดแล้วก็โดนขนตาสรุปว่าขนตาหายหมดเลยแก
เหมือน
น่า
เหมือน
มันเหมือน
สงสาร
หมาชิวาว่า
เหมือนมันโดนมันมันเป็น
มันโดนความร้อน
ยาเหนียวเหนียวอยู่แล้วมันโดนความร้อนมันก็หด
โดนทอนอ่า
ค่ะ
หาย
โหดหาย
คือหายไปเกลี้ยงแล้วแบบ <laughs> เธอคิดดูคนไม่มีขนตาโกรธนะใช้คำว่าโล้นเลย
ค่ะ
ใช้คำว่าล้น
ทีเดียว
เออมันหลุดหมดเลย
ผมคิดสภาพ คิดสภาพหน้าไม่ออกเลยถ้าล้นมันจะเป็นยังไงอ่ะ
แล้วขำมาจนน้ำตาไหลอะเธอ
เออ
คิดดูสิคนไม่มีขนตา
ไปไหมฮะ ไปแบบมีขนตาหรือไม่มีขนตา
ไม่แบบไม่มีขนตา
คือคุณไมค์ คุณไมค์ดิฉันน่ะไม่รู้
ฮะ
ว่าไอ้ความร้อนไปเจอกับไอ้ที่ไฟเบอร์
เจลพวกอะไรพวกเนี้ย
เบอร์
ไม่
แล้วคือกำลังแบบอุ้ยนี่นี่นี่จะโชว์ไงไปซื้อไปซื้อไอ้ที่ปัดขนตามาแล้วมันจะต่อให้ยาว
มันทำปฏิกิริยากัน
ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมคะดิฉันก็ปัดเลย
ปัดปัดตอนแรกยังไม่ว่าเฮ้ยแก
ปัดเสร็จก็โชว์
ดูสิขนตายาวยาวดู
มึงดูสิอะไรเงี้ยวันเงี้ย
นึกเลยดูแกขนตายาวยาวยาวมากเลยอ่ะโอ้
ขนตากูสวยมากเลยกูคุ้มค่ามากกับ
อย่ามีความ
แล้วแบบ
การที่กูไปซื้อ
ยืนเต้นอยู่งั้นสวยมากพอสักพักได้ปู หายหมด
ละลายหายหมด
หายหมด
หายหมด
เชื่อไหมว่าไอ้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 ตัวไฟเบอร์กับความร้อนอะ
ค่ะ
มันดุกเข้าไปติดที่ตาฉัน แล้วฉันไม่เห็นอะไรเลย
มันกลายเป็น จากขนตากับไอ้นั่นน่ะมันกลายเป็นหดติด เหมือนยางมาตอย
ค่ะ
อืม
แล้ววันนั้น
เออมันเป็นอย่างนั้นจริง
วันนั้น
เอามาเนี่ย
คุณนาย
เนี่ย
รู้สึกว่าคุณนายว่างหรือยังไงก็ไม่รู้โทรมาบอกหม้อหม้อข้าวหาย
หัวข้าวหายเลย
ฉันบอกอ้าวจะหายไปไหนก็อยู่ในบ้านแหละ
สรุป
สรุปแล้วไปอยู่ไหน
ในตู้เย็น
ในตู้เย็นอันนี้เรื่อง
เอาหม้อข้าวไปแช่ไว้ในตู้เย็น
เอา เอาหม้อข้าวไปแช่ไว้ในตู้เย็น
ใช่
สุดจัด
คือ ความหมายเนี่ยดิฉันก็หิวข้าว
อืม
อือฮึ
อะไรมันเกี่ยวอะไรเนี่ย
ก็บอกกับ
นี่ไม่ใช่ไง
จริง
อ๋อคือหิวข้าว
อยู่ในร้านอาหารหิวอีกแล้ว
จริงจริง จริงจริงๆดิฉันก็บอกแม่บ้านว่า
ค่ะ
เอาหม้อข้าวอ่ะ ไปจัดการให้หน่อยเขาไม่ทำสักทีเขาก็มัวติดอีกอันหนึ่งงานอีกชิ้นหนึ่งฉันก็ทำเองเลยโอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูทำเองก็ทำเองเสร็จปุ๊บด้วยความที่หิวข้าว
ค่ะ
ก็ลืมไปเลยว่าฉันเอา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 หม้อข้าวไปไว้ไหน
อืม
ก็นึกนึกเวลาเฮ้ยครึ่งชั่วโมงกว่าละ
ค่ะ
เอาง่ายๆกูต้องได้กินข้าวหาหม้อข้าวไม่เจอ
โทรหาเอลิซ่า
เนี่ยก็ด้วยความที่หิวข้าวครับก็หิวข้าวจริงๆครับผม
ไม่
ไปอยู่ในตู้เย็น
อ๋อเนี่ยหิวข้าวจริงๆครับตอนนี้
ไม่
อ๋ออ๋ออยู่จริงใช่ไหม
กลิ่นกลิ่นข้าวลอยเข้ามาตีจมูก
กินกับข้าว
อ๋อ
มาก
ใช่ไหม
แต่ว่ากลิ่นข้าวลอยเข้ามา
ใช่ เออ
หอมมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
อันนี้ใครทำอยู่ข้างใน
น่าจะคุณแม่ค่ะ
คุณแม่อ๋อเดี๋ยว
คุณแม่เหรอเอางั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะคะทานเชิญนั่งกันไปก่อน
จะไปหาอะไรกิน
ทำไม
ไปไหนฮะไปไหน
แล้วเหรอ
จะไปหาอะไรกินในห้องน้ำ
ค่ะเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ผมตอนนี้กับเขาครัวมาแล้วนะครับสวัสดีครับอีพ่ออีแม่ครับแม่เทาพ่อตาครับผม
โอ้ ยอย่าเอาจะสั่นแม่ยกให้โลด
เข้าครัวมาถึงก็เรียกอีพ่ออีแม่
เออ
เลี้ยงไหวไหมหลานอีกประมาณสิบคนเลย
อย่าคิดเบิ่งก่อน
วันนี้ก็พาเข้าครัวมาแล้ว
ครับผม
อยาก
ครับ
อยากอยากมา
โซ่ฝีมือครับเฮ็ดน้ำกินครับผมหิวเข่าฮะ
ทำอะไรโชว์ฝีมือ เดี๋ยวแนะนำพ่อก่อนเนาะ
ครับผม
พ่อกับแม่ แนะนำตัวค่ะ
ดูนะครับท่านผู้ชมครับ
พร้อมกระเทียมครับ
อ่า
ค่ะ แม่เล็กค่ะ
นี่ชื่อเจ้าของร้านนี่แหละค่ะยายเล็กละค่ะ
แม่เล็ก เจ้าของร้านครับผม
เอเล็กเอเล็ก
อ้าว รอชื่อแม่ได้แล้ว
อ้าวรอที่แม่ได้แล้ว
เมื่อกี้พี่หวานก็จ้องจะล้ออยู่บอกแม่ถืออีโต้อยู่ข้างหลัง แม่อยากให้แม่ฝากร้านหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ มีอาหารตามสั่งทุกอย่างเลยกะเพราทุกอย่าง
อืม
ต้มยำรวมมิตรก็มีข้าวผัด
ค่ะ
ผัดซีอิ๊วผัดไทยก็มี
โอ้ยแม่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 ไล่มาเบิด
ส้มตำ
โอ้
เนอะโอ้
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็มีก๋วยเตี๋ยว
ส้มตำก๋วยเตี๋ยว
อืม
ราดหน้าหมูตุ๋น
อ่า
ก็คืออาหารไทยอาหารกลางอาหารอีสานยันก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ ส้มตำก็มีนะคะ
ของใต้มีไหม
ของใต้ก็มีนะ
มีอ่ะ
หิ้วมาแล้วให้ทำได้ อาหารป่าก็มีจะมีพวกปลาไหลพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็วันนี้บุกครัวแม่เลยนะ
บกควรนะฮะ
คุยกับแม่ได้นะลูกเขยลูกเขย
แม่แม่ครับ
ว่าที่ลูกเขย
ค่าดองแพงกว่าครับแม่
แม่บอกว่าจะเอาวัตถุโบราณไปปลูกแล้วลูก
ขายตัวเองครับชงชงชงตัวเองดีมากน่ารักดีฮะ
นะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำเมนูอะไร
วันนี้คิดไปแล้วว่าสีมาเฮ็ดหมูย่อครับ
อ๋อนี่
หมูย่อย่ำหมูย่อเอ
ยำหมูยอ อันนี้แม่เตรียมเครื่องมาให้แล้วนะ
อ แม่ ก็ดีแท้
ขายลิ้นก่อนขายลิ้นก่อน นี่แม่เตรียมเครื่องมาให้แล้วนะท่านผู้ชม
อีแม่เตรียมเครื่องแล้วครับผม
ใช่ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณน้ำหวานชิม
อ่า
เด้อ
ฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนชิม
ใช่
ลูกสาวแม่ที่เห็นยังไงกินเนาะบัดนี้
อันนี้จะตำปูปลาร้ากุ้งสด
ตำปูปลาร้ากุ้งสดอืม
ปูปลาร้ากุ้งสดนะ
ท่านผู้ชมครับกลืนน้ำลายถ่ายเลยครับผมเดี๋ยวชิมแทนครับ
อ่าเดี๋ยวแม่ฝากร้าน
ครับผม
ก็ฝากร้านร้านไปด้วยนะคะ ก็ถ้าผ่านมาแวะ ร้าน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs> ร้านเจ๊เล็กค่ะ อาหารตามสั่งส้มตำลาบน้ำตก
ใช่
อ่
ค่ะ
ข้างธกสศรีประจัน
า
ศรีประจันสุพรรณบุรีเส้นสามศูนย์สี่ไหมแม่
ค่ะ เส้นสามสามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์โอ้ยโบแมนงวดดีเด้อ
ครับ
กบเกลือนกบเกลือน
ให้หวยแล้วเดี๋ยวสามสี่ศูนย์จ้ะ
สามสี่ศูนย์ตรงทางเข้าไปกรุงเทพอ่ะ
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้ให้พ่อกับแม่ไปพักก่อน
แบบ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆคร
ครับขอบคุณหลายๆคัรับพ่อ
บ เดี๋ยวจะดูแลลูกสาวแม่อย่างดีเลยครับผม
ตามสบายเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยแม่เขาบอกตามสบายแล้วเราก็ตามรอด
มาเจ๊มาเรามาทำ
ไปรอด
มาโซโล่พี่
อาหารกันดีกว่า
เอาเลยทำได้
หวานฮะ
มาเร็วๆ
เลย
มาเตรียมเดี๋ยวพี่หวานลวกหมูย่อยนะฮะ
เออ
เออ
วันนี้เราตำเรามาตำปูปลาร้ากุ้งสดกันดีกว่า
เอาเรามา มีน้ำปลาร้าหรือยัง
ยังเลยเนี่ย
ยังไม่มีนี่ผมแนะนำเลยน้ำปลาร้าตานัวแซ่บเวอร์รสชาตินัวไม่กลัวใครครับ
โอ้
อ่า
รสชาตินัวแซ่บเวอร์ใช่ไหมไม่
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์สมชื่อครับผม
ไหนไหน ตานัว
เป็นนัว
แมน
จะต้องพูดแบบ speak
สปีค
จานัว
ตานัว อายแล้วเนี่ยเจ้าของกิจการเนี่ยพูดตานัว
แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์
ไม่ส้มน้ำปลาร้าเราแซ่บเราต้องตานัวแซ่บเวอร์
เดี๋ยวน้องจะเสีย character นะพี่
ใช่วันนั้นผมว่าจะเสีย character นะ
อ๋อใช่ไหม
โอเคครับ จะให้รสชาตินัวต้องใส่น้ำปลาร้าตานัวไปหน่อย
ป้าใส่มาใส่มาปั๊บอื
อืม
มเป็นยังไงนะรสชาติ
นี่นะจะเป็นยังจังไหนเนาะชิมเนาะว่าหวานหวานเข้มปะไหน ใส่มะนาวเปรี้ยวโลดเข้มโลด
อ่าเรามาแข่งกันเดี๋ยวให้กรรมการคุณน้ำหวานเขามาเช็คดู
มา ต้องให้มีคนชิม
ให้พี่หวานมาเช็คของ
นะครับท่านผู้ชมครับหน้าตาเป็นยังไงครับเป็นไงนะงามครับหน้าตาสวยฮะแต่กินไม่ได้หรอก
คอยว่าพริกที่จะตกถึงหอมหอมนัวเนี้ย
กินก่อน
อ๋อ ยำมันต้อง
เปรี้ยวป่ะ
ยังไม่ชิมเลยฮะใส่บักแตงจะเบ็ดเลย
ใส่แตงด้วย
ใส่แตงด้วยยำ
ยำยำคุณวายกับตำคุณแพรวา
จะบอกว่าฝีมือพัชรีนี้ไม่ตกนะคะ
ไม่ตก
ไม่ตก
ถึงเรื่องการร้องเพลงจะ ดีแต่การส้มตำก็ไม่แพ้กัน
เออแซ่บบอกแล้ว
ใช่ป่ะ
หมายความว่ายังไงพูดพูดแม่งๆนะ
อยากกินส้มตำแซ่บๆต้องบอกพัชรีจะได้เอาตัวลงไปตำให้
โอเคน้องไอ้พี่ขอจานหน่อยครับ รวมใส่ดอกเพราะว่าใส่หมอแล้วอย่างเงี้ยฮะ มามาชิมกันไอชิมกันมาเร็ว
กำลัง กำลังกำลังจะโปรโมท
แล้วว่าใส่จานอ๋อมีแตงกวาด้วยเหรอ
ใช่
ยังมา
สูตรสูตรคุณวายไงยำสูตรคุณวายยำสูตรคุณวาย
ไม่รู้อะไรอยู่แถวนี้ก็หยิบไปใส่กันหมดอะ
โอ้ยไปแล้วเงิด
เอาเอาบักเขือเครือใส่แล้วมาน้องไอชิม
เฮ้ย
อุ้ย
ว่าระหว่างคุณวายกับคุณแพรวาใครจะ
หนู นานมานี่สิ
เด็ดกว่ากัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวที่ฉันบอกเลยนะคะท่านผู้ชมขา
เข้ามา
ถ้าใครคนไหนทำฝีมือไม่ไม่ถึง ฉันไล่ออกค่ะ
จะไล่ออกเลยเนี่ย ชิ้นหั่นแบบว่าชิ้นเท่าบ้านเลยนะจ๊ะ
วินี่ใครวะเมื่อกี้ใครทำกูลืม
คุณวายคุณวาย
อ๋อนี่คุณวาย
อ๋อคุณวายทำเหรอคะ
คุณวายสุดหล่อ
วันนี้คุณวายทำหรอ
ฝึกเป็นลูกเขยบ้านนี้อยู่ฮะ
ว่าแล้วดองอ่ะเขาเรียกดุน
อ่ะลองชิมสักทีค่ะ
ส่วนรวบอีกแล้วส่วนรวบอีกแล้ว
เอาเอาตรงๆนะ
สุดยอดเลยอ่ะ
ไหนลองชิมหน่อยสิ
ถึงจะจืดแต่ก็อร่อยน้ำปลาร้า
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยน้ำปลาร้าอร่อยวะ
กูไม่เห็นอร่อยเลยอ่ะ
อืม
ไหนยังไม่ได้กิน
ลองลองอีกทีนึงลองลองอีกทีนึง
เอาเหรอ
ลองกินอีกทีค่ะ
รู้ไหมว่าลืมใส่อะไร
เดี๋ยวโควิดแดก
ไอ้น้ำที่แม่เอามาให้ไหม
โอ้ยมีกระซิบมารู้ไว้กูลืมใส่อะไร
เอาตรงๆนะคะท่านผู้ชม
อืม
ถึงมันจะจืดแต่ว่าอร่อย
ไม่อร่อยไม่อร่อยไม่อร่อยไปทำมาใหม่
อร่อยนะ อร่อยนะปลาร้าเดี๋ยว
ทำไม่ได้แล้วฮะ
เออเออเออแต่
น้ำปลาร้าได้อยู่
แม่ให้สวัสดิการแค่นี้ฮะ
อ่ะอันนี้อันนี้ของของของคุณแพรวา
ไม่ใช
คนก่อนนะคน่ก่อนนะ
มัน มัน
ไม่ถามว่าแกเอาคนหรือเปล่า
แรงนะคะ
หยอกหยอก
นี่นะคะท่านผู้ชม
คนก่อนค่ะคนก่อนให้แบบน้ำเจิ่งๆนิดนึง
ใช่
แล้วอันนี้อร่อยไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ชิม
ยังค่ะอันนี้ดิฉันจะเป็นคนตัดสิน
แต่แต่เขา
กุ้ง
เอง
บอกว่าคนคนตำเด็ดมาก
ว่าแล้ว คนคนตำแซ่บมาก
คนตำแซ่บมาก
เพราะว่าตัวคนตำลงครกมา
เดี๋ยวดิฉัน
อันนี้ก็ไม่อร่อยไม่อร่อยไม่อร่อย
อ่ะ
ดิฉันขอ
อ่า
ลองทำเองไหม
ชิมแค่คำเล็กๆนะคะ
ลองชิมดูเอาเอาตามความจริงพอได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามก่อน ที่ทำให้ดิฉันชิมเนี่ย มีอะไรสุดยอดที่ถึงอร่อย
คำเล็ก
ที่ ที่พวกเธอจะมาบอกว่าอร่อย
เพราะมันมีน้ำปลาร้าไงใส่น้ำปลาร้าตานัวแซ่บเวอร์
ยัง
อ๋อเหรอ
แซ่บมากใช่
อ๋อดิฉันถึงว่าทำไมถึงอร่อย
มีน้ำปลาร้าตานัวแซ่บเวอร์จริง
ทำไมงั้นดิฉันเหวี่ยงไปแล้วเพราะมีน้ำปลาร้าตัวนี้นี่เองอ่ะ
ๆอืมใช่
อืม
พอมีตัวนี้ปุ๊บเป็นยังไงครับ
อร่อยขึ้นอร่อยขึ้น
อร่อยขึ้นเลยนะโอเค
เนี่ย
ไอ้ชิมยังครับนะ
คุยกันไปก่อนเลยจะติดคอตายแล้วเนี่ย
อ่ะ คนข้างหลังยังไม่ได้ชิมเลยนะน้องไอ้น่ะยื่นเข้ามายื่นเข้ามาแล้ว
ใช้ได้ไหม เอา
มันน้ำไปละ
มาลวก
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
น้ำปลาร้าหอม
ทำหน้างั้นหมายความว่าไงกินเลยเนี่ย
เดี๋ยวมานะคะ
มามากินก่อนเร็ว
เต็มปาก
ชิมพี่หน่อยเร็วจะได้อุ่นใจ
แต่น้ำปลาร้าตานัว
ที่ความอร่อยนี่ก็เพราะว่าน้ำ
กิน
อ่า
ปลาร้าเนาะกิน
เพราะน้ำปลาร้าครับเพราะว่ามันมีทั้งนัวแล้วก็มีแบบ
ลองชิมดูค่ะ
รสชาติที่กลมกล่อมไม่ไม่หวานเกินไปแล้วก็กลิ่นไม่แรงเกินไปด้วย เราบอกอย่างนี้
พี่อยากชิมน้ำปลาร้าอย่างเดียวได้ไหมอ่ะเจ้าของเปิดให้พี่หน่อย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ได้ได้
เดี๋ยว
จะเปิดให้พี่ชิมแบบแบบชิมแบบสดๆได้มันสามารถชิมแบบสดๆได้
อ่า
ปวดเสียเลยทีนี้
แต่ว่า
ลองชิมค่ะลองชิมค่ะกินเผ็ดได้ไหมคะ
ได้ได้
ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วค่ะงานนี้
เออ
เป็นไง
เป็นไงล่ะ
อืม
หวานใช่ไหมล่ะ
ใช้ได้ไหม
ได้ได้
โอ้ มายั่วยั่วกันนะคะ
ได้ไหม
น้องกินได้กันหรือเปล่า
ถ้าถ้าถ้าเขย่าเราเขย่ายังไงนะ
ลองชิมได้นะคะลองชิมได้ๆ
พี่แพรวากุ้งหาย
อร่อยค่ะ
ฮะ
กุ้งหาย
เผ็ดมาก
พี่แพรวาเขย่ายังไงนะเขย่ายังไงนะน้ำปลาร้าเขย่ายังไงนะ
กูจะได้กินไหมเนี่ย
อร่อยดีอะเป็นไงเผ็ดดีจังเลย
มาแม่มาชิม
นี่กี่เม็ดครับคุณนาย
อืม
ห้าเม็ดค่ะ
อร่อยมากครับผม
เพราะว่าเรากินเผ็ดเลยค่ะ
นี่ดูดูชิมแบบสดๆไปเลย
อ๋อ แต่คอยดูคุณน้ำหวานร้องไห้นะคะ
เป็นยังไงครับ
อร่อยอร่อยค่ะ
ไม่ได้กลับบิ๊กโลกค่ะ
อืมเผ็ดจริง
เพราะ
ที่ทุกจานที่ทำมาด้วยความ
เหตุร้องไห้
ครับ
อร่อยนี้ก็เพราะว่าน้ำปลาร้าตัวนี้
แต่น้ำปลาร้ามันหอม
น้ำปลาร้าครับผม
น้ำปลาร้าตัวนี้เลย
ครบรสจริงๆฮะ
แล้วแล้วที่แตกต่างคือในในขวดเนี่ยมีเนื้อปลาป่นอยู่ในนี้ด้วย
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้
เนี่ยทำไม เนี่ยนะเป็นคนที่ไหนทำไมเรียกในขวด
อ่าเมื่อกี้ที่พี่กินก็รู้สึกเป็นอย่างนั้น
ใช่เพราะว่า
เนอด้วยในขวด
ในขวด
ท่านผู้ชมค่ะดิฉันอยากลอง
อยู่สะพานนาน
อีกอันหนึ่ง
อยากลองทำ
ขอข้าวสดๆเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอีแบร์ผัดกะเพรา
จะเอาน้ำปลาร้าโรย
ของข้าวสด
อ่ะเดินเดินเดินไปขอข้าวมาจานน้อยๆหน่อย
แต่น้ำปลาร้ามันหอมจริงนัว
อีแม่ผัดกะเพรา
อันนี้นั่งซดน้ำปลาร้าแล้วนะคะ
นะฮะ
เอาขอข้าวมาเลยเร็ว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 ด่วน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 เวลาฉันมีจำนวนจำกัดฉันบอกเลยนะว่าถ้าฉันชิมอะไรไม่อร่อยฉันก็จะบอกตรงบังเอิญว่านี่มันอร่อยก็ต้องบอกอร่อย
อืมอร่อยจริง น้ำน้ำปลาร้าหอม แต่อร่อยจริงน้ำปลาร้าหอม
นี่ยังไม่สุดฝีมือนะครับ
ทำไมครับ
บอกเลยฮะเพราะว่า ทำไม่เป็น
เดี๋ยว งงยำหมูยอมีแตงกวามาได้ยังไงเนี่ย
ยำหมูยอ
สูตรไหนเนี่ย
จำ จำที่ไหนมาไม่รู้อะภาพติดตาที่ไหนมาไม่รู้
โอ้ยเนาะ
อ๋อมีแตงกวา
ขอบคุณครับเอาเด็กเสิร์ฟหล่อๆไว้
เออเด็กเสิร์ฟหล่อใช่ไหม
อืม เสิร์ฟน้ำจริงๆ
เดี๋ยวค่ะ
เจ้าของน้ำปลาร้า
ไหนๆก็ชิมแล้วตากล้องเขายังไม่ได้ชิม
แต่ คาดการไว้ว่า ยำหมูยอไม่น่าจะหมดนะฮะ ส้มตำน่าจะหมด
ตากล้องเขายังไม่ได้ชิม
อ่ะ
ตากล้องยังไม่ได้ชิม
พี่ติ่งครับ
ไหนไหนก็เป็นการรายงานรายการแบบเรียลลิตี้นะพี่ติ๊ก
เดี๋ยวดิเต้พี่ติ่งฮะ
นี่ครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้ากับข้าวแบบ
เออเซอร์เซอร์เซอร์ อ๋อ แต่ทางเด็ดนะ
นี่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 
ลองดูแบบเด็ด
อยู่หลังกล้องไงแอบน้ำลายไหลอยู่แล้วเลยแบบ
ๆทดสอบทดสอบ
ไหลค่ะไหลมากๆตอนเนี้ย
นัวนัวจริงๆนัวจริงเดี๋ยวนี้
จัดได้
น้ำตาฉันร่วงไปเลยค่ะ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม อือหือคำ
อืมพัชรีตามไม่มีแม่ลอย
ขอกระดาษทิชชู่หน่อย
อ่ะเห็นไหม คายออกเลยเห็นไหมเห็นไหม
หางกุ้งก็
หางหาง
อ๋อหางกุ้ง
หางกุ้งก็บอกออกเหรอก็เจ้าแล้ว
อืม
เป็นไงพี่
สุดยอดเลยการันตีความอร่อย
ใช้ได้
ดูหมูยอดิ
หน่อยครับ
อย่า
หมูยอค่ะ
ลองหมูยอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาแค่หมูยอไม่ได้นะ
อ่ะลองลองหมูยอ
หมูยอต้องผสมกับส้มตำถึงจะอร่อย เอา อย่าพี่ติงอย่าอย่าเอ่ย
หมูยอแบบอันเท่าบ้าน
แต่ตอนนี้นะคะ
จริงค่ะคุณผู้ชม
อยากลองจริงๆอยากลองว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาน้ำปลาร้าตัวเนี้ย
นี่แพรกินกับส้มตำ
ทาน
เออมันจิ้ม
อร่อย
กับข้าว
ส้มตำอร่อย
น้ำ
ราดราดบนข้าวเลย
ราดข้าว
อืม
อือหื อ
เนี่ยแล้วก็หมูยอเท่าบ้านเนี่ยใส่ไป
แล้วจะเป็นยังไงนะคะ
นั่นแหละ
นี่วิธีการที่ทำกับข้าวที่ไวที่สุดนะครับ
อยากจะรู้ว่าใครหั่นหมูยอวะเนี่ย
หมูยอมัน
คุณวาย
ปกติมันต้องเท่าไหร่ถึงจะ
คุณวายคุณวาย
เขาเขาหั่นบางๆ
บางๆอะฮะ
อื
อืม
ม
อร่อยพอได้ใช่ไหมโอ้เราสามารถคลุกกับข้าวกินได้เลยหรือไม่เขาเรียกว่าข้าวคลุกน้ำปลาร้า
ถูกต้อง
ฉบับคนไวไงที่แบบทำ
เออไปจิ้มส้มตำอร่อยนะ
ใช่ มันอร่อยมากจริง
อ่ หมูยอพี่น่าจะไม่หมดนะฮะเอาไปใส่ส้มตำนะฮะจึงจะหมด
เผ็ด
ตำรวจค่ะมีคนขโมยกุ้ง
พุงหาย
ทำไมคุยเนียนขโมยกุ้ง
เอาอันเนี้ยใส่ลงไปเลย อร่อยจริง
เหมือนเขาตั้งใจเนาะ
อร่อยจริง
ๆอืมแต่ถ้าสมมุติว่าเรา
เหมือนเขา ไม่ค่ะ
คนคนที่ชอบมีรสชาติมีกินเผ็ดมีอะไร
เดี๋ยวนะคนอื่น
อะไรเงี้ยก็ต้องไปใส่ในส้มตำ
อย่างงี้ใช่ไหม ก็เพิ่มพริกเพิ่ม มะนาวอะไรเงี้ยสามารถราด
ใช่
ครับผม
กับ
ใช่
ทำเหมือนเจียวได้
ข้าวได้
ทำเหมือนแจ่วได้
เจียว
เพราะว่าน้ำปลาร้าตัวเนี้ยมันเป็นสูตรเข้มข้นเข้มข้นมากๆ
อันนี้ ค่ะ
ส่งไปแล้วเมื่อกี้นะ
เงียบปึ๊บไป
เป็นไงบ้างพี่หวานรสชาติฮะ
อ๋ออร่อยค่ะอร่อยมากนะคะ
ฮะโอ้โห
ค่ะ
น่าเสียดายนะครับเมนูมันน้อยไป
ค่ะ
ไว้โอกาสหน้าจะมาส่วนตัวส่วนตัว
บุกร้านใหม่บุกร้านใหม่
ครับผม
แล้วก็วันนี้ผมขอมอบเซตน้ำปลาร้าชุดนี้มอบให้กับคุณแม่ของคุณพี่
โอ้ แค่ว่า
แพรวาเพชรพัชรีด้วยนะ
อ่า
โอ้หมดชุดนี้เลยเหรอคะ
ครับ
หมดแล้วฮะ
ใช่ครับผม
โอ้ยขอบคุณค่
ครับ
มีแถมอีกไหมฮะมีแถมอีกไหมฮะ
ะ
จะได้ขายปังๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
น้ำปลาร้าอร่อยด้วยนะคะ
น้ำปลาอร่อย
นะฮะ
วันนี้ก็ดิฉันต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนเนาะ
ครับผม
หลายๆท่านนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าน้ำปลาร้าตาลนัวของ
ตาลตาล
น้องตาลนะคะน้องตาลนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเจ้าของนั่งอยู่ตรงนี้อร่อยทีเดียวเชียวพี่หวานชิมแล้วนะคะมี
ตานะครับ อ่า
ดับเบิลยู พี Intense Protein Keratin นะคะทรีทเมนต์ของไฮโซสาวสวยนะคะน้องกะทินะคะ
ค่ะ
มีน้ำปลาร้าอีกอันหนึ่งนะคะแล้วก็บองแตนนะคะของตั๊กแตนชลดาค่ะ
ค่ะ
เพลงรุ่นนี้บอกมีความเหงาด้วยเนาะเพลงใหม่นะคะแล้วก็บางบาคาเฟ่นะคะบางบาคาเฟ่อยู่ที่หาดใหญ่
ค่ะ
จังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะ
วันนี้
สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลา
ก็
ก็ขอบคุณ
ต้องขอบคุณพี่แพรวามากๆนะครับ
ขอบคุณแพรวาพัชรีด้วยนะคะ
อ่าแล้วก็น้องๆด้วยนะครับสองคนเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณร้านของแพรวาพัชรีคือ
หัวเจเล็กค่ะ
ครัวเจเล็กนะคะอยู่ที่สุพรรณบุรีถ้า
ว่าเจเล็กนะฮะ
ค่ะ
ใคร
ครับผม
ผ่านไปผ่านมาก็
อยากมาทาน
แวะมาได้นะคะติดกับธกส
ข้าง ทางธกสศรีประจันใหม่นะคะอยู่ตรงเส้นสามสี่ศูนย์
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สามสี่ศูนย์ทางเข้ากรุงเทพนะคะยังไงก็ขอเชิญชวนมาชิมได้
ได้ค่ะ
ไม่
ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็มีเกสรับเชิญด้วยนะคะ
ไกลไม่ไกลครับท่านผู้ชม ครับ
สองศิลปินสาวก็คือน้องช่อแก้วเสียงสวรรค์นะคะ
อ่าแล้วก็น้องไอซ์สิริกัญญานะครับ
ช่อแก้วค่ะ
ค่ะแล้วก็
ครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้ มาลัดเลาะนะคะอยู่ที่
อ่า
จังหวัด
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าเทปหน้าต่อไปเราจะไปลัดเลาะที่ไหนนะคะไป
สุพรรณบุรีนะฮะ
ค่ะ
เกาะติดสถานการณ์อะไรตรงไหนบ้างนะคะ
ก่อน
ค่ะ
วันนี้
สถานการณ์
หากใครนะคะ
บายบายอะไรนะคะ
หากใครสนใจจะมาเป็นสปอนเซอร์นะคะรายการตลอนตลอนเลาะโทรเข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ะ ติดต่อมาได้เลยนะคะเดี๋ยวดิฉันจะใส่เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ
ครับผม
ขอบพระคุณมากนะคะวันนี้ทุกท่านลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกัน
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผม